แม่บ้านอาหาร Plant Based สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีเมนูจากอโวคาโดมาฝากอีกแล้วค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมซอสสำหรับหมักเต้าหู้กันก่อนนะคะ ก็จะใช้เป็นซอสเทอริยากิค่ะ ตัวนี้จะมีความหวานอยู่แล้วนะ ไม่ต้องใส่น้ำตาล จากนั้นเติมซีอิ๊วขาวลงไปคนให้เข้ากันนะคะ แล้วให้เรานำเต้าหู้แข็งเนี่ยกรีดให้มันเป็นร่องนะคะ ถ้าหนาก็กรีดทั้งสองฝั่งได้เลย แต่ว่าถ้าบางก็กรีดฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ เราจะเอาเต้าหู้มาหมักกับซอสตัวนี้ประมาณสัก ถ้ามีเวลานะประมาณสัก สามสิบ นาทีนะคะ แต่ว่าถ้าเวลาน้อยก็ประมาณสัก ห้า นาที สิบ นาทีก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะก็จะเอาไปใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมัน ใครจะเอาไปย่างก็ได้นะคะ เพิ่มความเผ็ดนิดนึงนะคะ เพื่อนก็จะโรยพริกป่นลงไปค่ะ พริกป่นตัวนี้ไม่ได้เผ็ดมากนะคะ ก็จะใส่เยอะนิดนึงค่ะ ทาให้ทั่วๆทุกด้านนะคะ จากนั้นเราก็จะนำเอาไปอบประมาณสัก ห้า นาทีอุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา จากนั้นก็นำมากลับด้านค่ะ หลังจากที่เรากลับด้านแล้วนะคะ เราจะเอาซอสที่เหลือนี้นะคะ ทาลงไปอีกค่ะ สีจะได้สวยงามน่าทาน จากนั้นนะก็อบต่ออีกประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีนะคะ ก็จะได้หน้าตาลักษณะแบบนี้เนาะ จัดใส่จานเรียงไว้ค่ะ ไปเตรียมกิมจิกันค่ะ เพื่อนให้เราแยกเนื้อกับน้ำออก แล้วก็หั่นให้มันเป็นชิ้นเล็กลงนะคะ จากนั้นเราจะปรุงกิมจิด้วยซอสเทอริยากิ ถ้าใครไม่มีซอสเทอริยากิเพื่อนๆอาจจะเพิ่มเติมรสชาติตามชอบเลยนะ น้ำมันงาเพิ่มกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็ทำให้รสชาติอร่อยน่าทานขึ้นนะคะ มันจะมีกลิ่นงาอ่อนๆเนาะ คนให้เข้ากันแล้วก็เทใส่ชามผสม จากนั้นก็หั่นอะโวคาโดนะคะ ลงไปค่ะ ใส่ต้นหอมผักชีนะคะ ถ้าอะโวคาโดค่อนข้างสุกและนิ่ม อย่าคนแรงนะคะเพื่อนเดี๋ยวมันจะเละเนาะ อันนี้เป็นน้ำกิมจินะคะ จะใส่ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ตามชอบเลย จากนั้นก็นำไปเทใส่จานที่เราเตรียมเต้าหู้ไว้แล้วค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่แนะนำนะคะเพื่อนทานกับสเต็กเต้าหู้แบบนี้ได้เลยนะ หรือว่าใครจะนำไปทานคู่กับข้าวสวยก็ยังเข้ากันดีนะคะ